สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนของครูปุ้มปุ้ยนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง วิทยาศาสตร์น่ารู้ ครั้งที่แล้วครูปุ้มปุ้ยสอนนักเรียนไปในเรื่องของทักษะและกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐานมี แปด ขั้นตอนใช่ไหม อ่ะวันนี้คุณครูปุ้มปุ้ยก็จะมาสอนนักเรียนนะคะว่าในระดับชั้นของเราเนี่ยเด็กป .หนึ่ง เนี่ยจะต้องเน้นในทักษะกระบวนการใดบ้างนะคะ หนึ่ง กระบวนการการ สังเกตค่ะ ทักษะการสังเกตครั้งที่แล้วสอนไปแล้วใช่ไหมว่าให้เราสังเกตอะไร สังเกตใช้อะไรในการสังเกตใช้ หู ตา จมูก ปากใช่ไหมคะและผิวกายในการสังเกตใช่ไหม วันนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่องทักษะการจำแนกประเภทนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเราไปดูเกมสนุกๆของเรากันก่อนดีไหมคะอ่า ไปเล่นเกมของคุณครูปุ้มปุ้ยกันเลยค่ะ เด็กๆค่ะ เด็กๆดูรูปข้างบนนี้นะคะ รูปข้างบนนี้เด็กๆเห็นอะไรคะ เห็นกลุ่มเพื่อนๆไหมคะมีอยู่ทั้งหมดกี่คน มีทั้งหมดกี่คนคะสี่คนถูกต้องแล้วค่ะ เอนี้เขาจะไปเที่ยวกันแต่ระหว่างทางเกิดอยากจะเข้าห้องน้ำทีนี้เรามาจัดกลุ่มให้เขาดีกว่าว่าเขาจะไปเข้าห้องน้ำเขาจะไปเข้าห้องน้ำผู้หญิงหรือผู้ชาย อ่าในการที่เราจะไปเข้าห้องน้ำใช่ไหมเขาจะมีห้องน้ำของผู้หญิงแล้วก็ห้องน้ำของผู้ชายใช่ไหมคะ ใช่ไหมอ่านักเรียนดูซิว่า เพื่อนๆเนี่ยเขาจะเข้าได้ถูกไหม อ่าถูกต้องแล้วค่ะดังนั้นผู้ชายก็ต้องเข้าห้องน้ำชายใช่ไหมคะผู้หญิงก็ต้องเข้าห้องน้ำหญิงในกลุ่มมีสี่คนมีผู้ชายสองคนนะคะ แล้วก็ผู้ชายก็จะเข้าห้องน้ำผู้ชายผู้หญิงเข้าห้องน้ำผู้หญิงสองคนแบบนี้เราจัดกลุ่มโดยการใช้เพศเป็นการจัดกลุ่มนั่นเองก็คือใช้เพศหญิงกับเพศชายในการจัดกลุ่มนะคะเอ แล้วเนี่ยในกลุ่มสี่คนนี้เนี่ยเราจะจัดกลุ่มอะไรได้อีกคะ ติ๊กตักติ๊กตัก อ่าถูกต้องแล้วค่ะ เราจะมาจัดโดยการใช้สีเสื้อนั่นเองสีเสื้อนักเรียนเห็นไหมคะว่าสีเสื้อมีสีอะไรบ้าง มีเสื้อสีเหลืองใช่ไหมคะ มีเสื้อสีเหลืองแล้วก็เสื้อสีฟ้าเราก็จะสามารถจัดกลุ่มนะคะที่เขามีความเหมือนกันเขาเหมือนกันโดยก็คือเขาใส่เสื้อสีเหลืองเหมือนกันและเขาใส่เสื้อสีฟ้าเหมือนกันนะคะแบบนี้เรียกว่าการจัดกลุ่มนั่นเองค่ะกลุ่ม
การจัด
หรือการแบ่งกลุ่มของสิ่งต่างๆที่มีความเหมือนกันและมีความแตกต่างกันเราเรียกว่าเกณฑ์นะคะเราเรียกว่าเกณฑ์นั่นเองนะเราจะใช้เกณฑ์ในการแบ่งกลุ่มหรือการจัดกลุ่มของเขาให้เป็นกลุ่มกลุ่มที่มีความเหมือนกัน นะคะ หรือจะเป็นกลุ่มที่มีความแตกต่างกันนั่นเองค่ะ มีกิจกรรมให้เด็กๆได้ลองทำดูนะคะ เด็กๆไปทำกิจกรรมพร้อมกับคุณครูปุ้มปุ้ยได้เลยค่ะ ไปกันเลย อ่ะกิจกรรมนะคะให้นักเรียนนะคะ จัดกลุ่มประเภทของสิ่งเหล่านี้นะคะ นักเรียนเห็นไหมคะข้างบนนี้มีรูปอะไรบ้าง มีทั้งผักแล้วก็อะไรคะ ผลไม้ใช่ ทีนี้คุณครูปุ้มปุ้ยจะให้นักเรียนจัดกลุ่มจัดกลุ่มนะคะ ว่าจะได้เราจะใช้เกณฑ์อะไรบ้างในการจัดกลุ่มของเขานะคะ เราจะใช้เกณฑ์อะไรบ้าง นะคะ มาช่วยกันคิดนะคะ ได้คำตอบยังคะนักเรียนคำตอบ ก็คือว่า เราจะใช้เกณฑ์ คุณครูปุ้มปุ้ยใช้เกณฑ์แรกเลยนะคะ ใช้อะไรดีคะใช้สีค่ะดูสิคะมีสีอะไรบ้างที่เหมือนกัน อ่าเราก็สามารถจัดกลุ่มได้เลยนะคะจัดกลุ่มเป็นสีสีได้เลยนะคะ เกณฑ์ที่สองค่ะเกณฑ์ที่สองเกณฑ์ที่สองใช้ ประเภทค่ะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าในรูปภาพที่เราเห็นนี้มีทั้งผักและก็ผลไม้ใช่ไหมคะเราก็จะจัดประเภทของผักไว้อยู่ในกลุ่มเดียวกันและประเภทของผลไม้ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะดังนั้นเราจะใช้เกณฑ์ประเภทเป็นเกณฑ์นั่นเอง หมดยังหมดยังเอ่ย มีสีมีประเภทแล้วมีอะไรอีกคะ อ่ะ จำนวนค่ะเราก็จะมาจัดประเภทเป็น จำนวนนะคะจำนวนนะคะ หนึ่งลูกก็จะอยู่ด้วยกันใช่ไหมคะอ่าสองก็จะอยู่ในกลุ่มเดียวกันสามก็จะอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะ มีสี มีประเภท มีจำนวนนะคะมีอะไรอีกคะ มีอะไรอีก อ่ารูปร่างนะคะจะเห็นได้ว่าส้มอย่างนี้ใช่ไหมคะส้มก็จะเป็นรูปร่างเป็นไงคะ กลมเออใช่ แครอทเป็นไง แครอทจะเป็นรีๆยาวๆใช่ไหมคะยาวๆเข้าใจไหมเอ่ยการจัดกลุ่มประเภทนะคะการจัดจำแนกประเภทนั่นเอง
เป็นไงกันบ้างคะ
นะคะแบบนี้ที่เราจัดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเราเรียกว่าการจัดจำแนกประเภทนะคะมันก็จะเป็นทักษะทางวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่งที่เด็กๆนักเรียนจะต้องใช้นะคะ นักเรียนขาอยากรู้ไหมคะว่าประโยชน์ของเขามีไว้ทำอะไรนะคะประโยชน์ของทักษะนี้ก็คือถ้าสมมุติว่าเราจัดเป็นกลุ่มประเภทเดียวกันประเภทเดียวกันก็จะง่ายต่อการจัดเก็บสิ่งของใช่ไหมคะเออเช่น เสื้อกับกางเกงเนี่ยถ้านักเรียนพับทั้งเสื้อและกางเกงกองอยู่ในกองเดียวกันแล้วก็ไปใส่ในตู้ นักเรียนอยากใส่เสื้อเนี่ยก็ต้องไปหาลื้อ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 กว่าจะได้เสื้ออยากได้กางเกงนักเรียนก็ต้องไปลื้อลื้อลื้อกางเกงมาใช่ไหมคะแต่ถ้านักเรียนพับเสื้อไว้ที่กองของเสื้อพับกางเกงไว้ที่กองของกางเกงเวลาอยากจะใส่เสื้อก็จะได้หยิบเสื้อในกองของเสื้อหยิบกางเกงในกองของกางเกง นั่นเองแบบนี้ก็จะง่ายต่อการหยิบง่ายต่อการจัดเก็บและเกิดความเรียบร้อยด้วยนะคะเห็นไหมคะว่าวิทยาศาสตร์อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ วันนี้คุณครูปุ้มปุ้ยก็ขอจบ การเรียนออนไลน์นะคะในเรื่องทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เรื่องทักษะการจำแนกประเภทเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆอยู่ที่บ้านอย่าลืม ตั้งใจเรียนและทบทวนเนื้อหาความรู้เพิ่มเติมด้วยนะคะเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ